ฮาและเยสวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำคืนที่หมู่บ้านของน้องแดงนะคะ คลิปนี้มาค่ำหน่อยนะ เพราะว่าน้องแดงจะพาทุกคนไปดู การอวยพรร้องเพลงในหมู่บ้านของน้องแดงนะคะ น้องแดงต้องไปตามดูค่ะว่าตอนนี้พวกเขาร้องเพลงกันถึงหมู่บ้านไหนแล้วนะคะ คือเขาก็จะเริ่มต้นหลังแรกที่ที่ท้ายหมู่บ้านนะคะ ค่อยๆขยับขยับมาให้ครบทุกหลังคาเรือนเลยนะคะ และก็อยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่ตรงนู้นเองน้องแดงเห็นแล้ว มาที่บ้านหลังต่อไปนะคะ น่าจะเป็นด้านในนี้นะ ไม่แน่ใจว่าหลังไหน คือก็จะมีผู้นำเขานำ แล้วก็มีพี่ๆนะคะที่คอยดูเรื่องไฟอ่าเรื่องรถเรื่องลาให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาจะมากันเยอะมากเลยค่ะ เด็กๆสนุกสนานกันมากเลยนะ ก็ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับเด็กๆหน่อย โอ้ได้กินขนมซอ จับเนื้อ ขนมซอกมื้อนี่ขนมซอกเร็วเจเล่ชอบกินขนมซอก ขนมซอกค่ะ หลังนี้เสร็จก็ไปหลังต่อไปเลยนะคะ ก็จะขยับไปแบบนี้เรื่อยๆทีละหลังทีละหลังค่ะ ช่วงนี้คริสต์มาสนะคะ แต่ละบ้านเขาก็จะประดับไฟตกแต่งบ้านสีสันสวยงามเลยนะคะ แต่ว่าบ้านน้องแดงไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยค่ะ มาที่บ้านหลังนี้ต่อเลยนะคะ หลังนี้ก็เป็นบ้านหลังใหม่นะ บ้านน็อกดาวน์ที่ได้รับความช่วยเหลือหลังน้ำท่วม ตรงนี้ก็โดนหนักมากเลยค่ะทุกคนค่ะ บ้านที่ โดนน้ำท่วมหนักๆแล้วก็คือไม่มีตังค์จริงๆเนี่ยก็จะได้บ้านน็อกดาวน์ไปอะนะคะ ตรงนี้ก่อนหน้านี้คือโดนน้ำท่วมหมดเลยนะคะ บ้านนี้เสร็จละ เดี๋ยวไปถามหน่อย สวัสดีค่ะ พี่นี่เป็นบ้านที่เขาสร้างให้ใช่ไหมใช่นี่นี่
ใช่
อ๋ออีจันสร้างให้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่หนูดูข้างในหน่อยได้ไหมหนูอยากเห็นอ่ะอันนี้คือเป็นบ้านที่ที่เขาสร้างให้อีจันเพจอีจันสร้างให้นะคะ นี่สังคม อีจันนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเล็กๆนะคะแต่ก็อยู่ได้กันในครอบครัวนะ พี่เขาเขาสร้างให้แต่บ้านใช่ไหมห้องน้ำเขาสร้างให้ไหม อ๋อห้องน้ำก็สร้างให้ด้วย
ห้องน้ำก็สร้างแต่
พี่นี่หลังนู้นก็โดนหลังนี้ก็โดน
ใช่
ดีนะที่เขายังช่วยสร้างให้หลังหนึ่งอ่ะ
ที่อะไรนะขายของขายขายของก็ไม่เหลือสักอย่างเลยแล้วก็โดนหมดเลยสามที่
ปางช้างก็โดน เออไม่เหลือสักอย่าง ใช
แล้วก็ <laughs> แล้วก็ทำมาให้ก็ยังดีอยู่
่ ก็ยังดีเนาะยังได้นอนเนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่แน่นอน
พี่หลังนู้นยังนอนได้ไหม
ไม่มีไม่มีเตียงไม่มีอะไรเลย
อ่าใช่ไหม
เออ
คือพี่เขาอะมีบ้านซอยเดียวกับบ้านน้องแดงหลังหนึ่งนั่นก็โดนเละหมดเลยแล้วก็หลังนี้ก็พังหมดเลยดีที่อีจันเข้ามาช่วยสร้างแล้วก็ขายของที่ปางช้างร้านค้าก็พังหมดเลยคือไม่เหลืออะไรเลยนะคะ <laughs> ก็ยังดีเนาะได้บ้านเนาะพี่เนาะ นี่บ้านบ้านที่อีจันเขาสร้างให้นะคะ มาที่บ้านหลังนี้กันแล้วนะมาร้องเพลงอวยพรให้กับเจ้าของบ้านหลังนี้กันหน่อย เฮ้ย <laughs> ร้องเพลงเป็นไหมเนี่ยเด็กๆอ่ะ <laughs> เพลงนี้บ้านหลังนี้ได้ร้องเพลงเปี่ยมรักนะคะเปี่ยมรักเป็นเพลงง่ายๆที่เด็กๆร้องเป็นกันนะ <laughs> เอาละช่วยพอนะคะ <laughs> บ้านหลังนี้น้องแดงเห็นว่าเป็นบ้านหลังที่สี่นะคะ ที่ป้ายเขียนไว้เนาะที่อีจันมาสร้างให้ไม่แน่ใจค่ะว่าอีจันอะมาสร้างให้กี่หลัง แต่ที่น้องแดงเห็นก็จะมีหลังนู้นอีกหลังหนึ่งนะเดี๋ยวน้องแดงพาไปดูค่ะ มีรถมานะคะ มีรถมาก็จะมีพี่ๆช่วยดู รถดูราให้นะ เห็นไฟก็ระวังกันหน่อยนะคะ คนขับรถนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีร้องเพลงแบบนี้ตามบ้านตามถนนเต็มเลยนะคะ หลังนี้ก็เป็นหลังที่ได้รับความช่วยเหลือเหมือนกันนะ น้องแดงไปดูป้ายหน่อยก็น่าจะเป็นเพจอีจันเหมือนกันค่ะที่มาให้ความช่วยเหลือนะคะ น้องแดงดูป้ายก่อนนะ นี่ใช่ค่ะอ่าหลังที่โอ้หลังที่สิบเลยนะคะ แสดงว่าช่วยหลายหลังเลยนะ น้องแดงก็ไม่แน่ใจค่ะว่ามีหลังไหนบ้างนะ แต่หลังนี้ในบ้านเขาเขาปิดไฟนะคะ แต่ให้เห็นค่ะว่าเนี่ยค่ะ เพจอีจันเข้ามาสร้างบ้านมาช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆ ถ้าไม่มีเพจอีจันเนี่ยเชื่อเถอะค่ะว่าพวกเขายังไม่มีบ้านแบบนี้แน่นอน ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคะ ขอบคุณเพจดีๆอย่างเพจอีจันนะคะ เป็นเพจที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนจริงๆ ประชาชนได้รับความช่วยเหลือจริงๆนะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่เราได้เห็นจากหมู่บ้านของน้องแดง ต้องขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือทั้งเพจอีจันแล้วก็แฟนคลับของเขานะคะ แล้วก็คนที่มาช่วยสร้างบ้านให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยก็จะเป็นนักโทษที่ใกล้ใกล้จะได้ออกแล้วนะคะ เขาก็มาทำความดีนะมาสร้างบ้านให้กับชาวบ้านหลายหลังเลยค่ะ ไปร้องเพลงต่อกันอีกสักนิดค่ะ เด็กๆก็ร้องเพลงต่อกันยาวๆเลยนะคะ ก็คงจะเลิกดึกหน่อยนะ อาจจะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะคะ ไม่แน่ใจว่าไปสิ้นสุดที่บ้านหลังไหน บ้านหลังสุดท้ายที่เป็นเจ้าภาพเนี่ย เขาก็จะมีเลี้ยงอาหารนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะเลี้ยงอะไร จะเป็นข้าวต้ม เป็นขนมเส้นไหม แล้วแต่นะคะ ที่หมู่บ้านน้องแดงค่ะ เขาเริ่มเฉลิมฉลองคริสต์มาสตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงท้ายเดือนเลยนะคะ ไม่ได้รอแค่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาวันเดียวนะคะ ทั้งเดือนธันวาเนี่ยเฉลิมฉลองกันแล้วนะคะ แล้วก็การร้องเพลงแบบนี้ก็จะมีไปเรื่อยๆจนกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ตอนเย็นนะคะ จะสิ้นสุดถึง ยี่สิบสี่ เท่านั้น อ่า แล้วก็ ยี่สิบห้า จะมีกิจกรรมที่โบสถ์ แสดงที่โบสถ์นะคะ จากนั้นก็จะพักแล้วก็จะเฉลิมฉลองปีใหม่ต่อนะคะ วันนี้น้องแดงรู้สึกลาๆค่ะ ต้องขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้แดงทำกิจกรรมทั้งวัน และพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าเพื่อไปเรียนทำขนมในเมืองนะคะ ช่วงนี้น้องแดงเรียนทำขนมนะ แต่ก็ได้เก็บบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี ได้เห็นในยามค่ำคืนว่าช่วงนี้หมู่บ้านน้องแดงร้องเพลงบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ น้องแดงกลับไปพักผ่อนถึงแม้ว่าหลับแล้วนะ ถ้ามีคนมาร้องเพลงถึงบ้านน้องแดงเนี่ย น้องแดงก็ต้องตื่นออกมาต้อนรับแล้วก็มอบของให้นะคะ ซึ่งแดงก็เตรียมผลไม้กับซองไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้น้องแดงก็พาชมบรรยากาศการร้องเพลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ